ปรอทวัดไข้ดิจิตอลเทอร์โมมิเตอร์แบบวัดทางช่องปาก รักแร้ ทวารหนัก Rossmax รุ่น ที จี หนึ่งร้อย ภายในกล่องประกอบไปด้วยตัวเครื่อง แบตเตอรี่ กล่องพลาสติก และคู่มือการใช้งานครับ โปรดศึกษาคู่มือก่อนการใช้งานทุกครั้ง ตัววัสดุของส่วนปลายเทอร์โมมิเตอร์นั้นทำจากซิลิโคนแบบยืดหยุ่น สามารถเลือกแสดงผลเป็นเซลเซียสหรือว่าฟาเรนไฮต์ได้ ตัวเครื่องปิดเองเมื่อไม่ได้ใช้งาน มีสัญญาณเตือนเมื่อเครื่องผิดปกติหรือแบตเตอรี่หมด ในการใช้งานปรอทวัดไข้ดิจิตอลเทอร์โมมิเตอร์ Rossmax รุ่น ที จี หนึ่งร้อย ให้นำปลายของเทอร์โมมิเตอร์ไปไว้ในบริเวณใต้ลิ้น รักแร้ หรือช่องทวารหนัก แล้วกดปุ่มใช้เวลาในการวัดประมาณ สิบ วินาทีหรือมากกว่านั้น หลังจากที่ตัวเครื่องวัดอุณหภูมิได้แล้ว ตัว C บ่งบอกอุณหภูมิจะหยุดกระพริบ แล้วจึงสามารถดูค่าได้เลยครับ